เริ่มต้นนะคะกันที่มุมมองของทาง Deutsche Bank ก่อนค่ะ ออกมาเตือนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การปรับฐานของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ โดยเขาไปทำผลสำรวจนะคะบรรดานักลงทุนมืออาชีพหรือว่า professional investor นะคะซึ่งอาจจะเป็นทั้งนักลงทุนสถาบันด้วย แล้วก็นักลงทุนรายบุคคลด้วยนะคะ ไปถามคนกลุ่มนี้นะคะว่าเอ๊ะเขาคิดว่าภาพตลาดเงินตลาดทุนนั้นจะเกิดเรื่องของ correction หรือว่าการปรับฐานภายในสิ้นปีนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งมีคนตอบแบบสอบถามทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ คนค่ะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของนักลงทุนมืออาชีพกลุ่มนี้บอกว่าน่าจะเห็นการปรับฐานของตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกอย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ในขณะที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกว่าน่าจะปรับฐานมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำหมายถึงตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะปรับตัวลงแรงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับณปัจจุบัน มีเพียงประมาณ หนึ่งในสาม นะคะที่บอกว่าตลาดไม่น่าจะมีการปรับฐานใดๆเลยนะคะ ซึ่งก็สะท้อนมุมมองที่แตกต่างกัน แต่ก็พบว่ากว่าครึ่งก็เชื่อว่าน่าจะปรับฐานนั่นเองค่ะในขณะที่ความเห็นของ Deutsche Bank ที่สำรวจนั้นก็สอดคล้องกับทาง Citi นะคะที่มีรายงานเดือนที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าตลาดมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราไปดูนะคะภาพรวมของผลตอบแทนการลงทุนในตลาดหุ้นหลักๆ อย่างเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็ขยับขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ NASDAQ ขึ้นมาแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ ส่วน European Stock หกร้อย นะคะ ซึ่งเป็นหุ้นในทวีปยุโรปก็ขึ้นมาประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนคำถามที่หลายคนตั้งนะคะว่าเอ๊ะอะไรยังเป็นปัจจัยกดดันภาพการลงทุนนับจากนี้ไปนะคะ มีสองประเด็นหลักค่ะ หนึ่งก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ยังมีอัตราของผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อการ reopening หรือว่าการเปิดเมืองที่ทำให้ไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างเต็มศักยภาพมากนักนะคะ แล้วก็ทำให้ห่วงโซ่อุปทานหรือว่า supply chain ยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกตินี่คือประเด็นแรก ส่วนประเด็นที่สองนะคะก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งนักลงทุนเริ่มกังวลนะคะว่าเงินเฟ้อที่สูงกว่าเป้าหมายจะกินเวลายืดเยื้อยาวนานเกินไป จนทำให้ธนาคารกลางประเทศต่างๆต้องตัดสินใจดำเนินนโยบายบางอย่างเพื่อหยุดยั้งเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นแรงนะคะ และนั่นก็อาจจะส่งผลต่อสภาพคล่องแล้วก็ส่งผลกระทบต่อตลาดเงินในท้ายที่สุดด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะมีการคาดการณ์ว่า ห้า ปีนับจากนี้ไปนะคะเงินเฟ้อสหรัฐน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะสูงกว่าที่ธนาคารกลางตั้งเป้าไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ประเด็นเงินเฟ้อนี้ก็ต้องจับตาเช่นกันนะคะ เพราะว่าฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐค่ะสัปดาห์นี้จับตาเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศนะคะของเดือนสิงหาคมนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งน่าจะสะท้อนถึงนัยสำคัญต่อการดำเนินนโยบายในช่วง ยี่ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายนนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ไปดูภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐกันสักหน่อยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะต้องบอกว่าปิดบวกได้นะคะในวันทำการแรกของสัปดาห์หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะปิดลบทุกวันทำการเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพรวมนั้นขยับขึ้นมาได้ประมาณสักกว่า สองร้อยหกสิบ จุดด้วยกันสำหรับดาวโจนส์นะคะ ขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขึ้นไปเล็กน้อย ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ นะคะยังปรับตัวลงแต่ไม่มากค่ะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ และดัชนีก็ยืนได้เหนือ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดด้วยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาคึกคักก็เพราะว่าเริ่มมีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ในสหรัฐนะคะน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ บวกกับเรื่องของการรายงานผลประกอบการที่ดีของบริษัทชั้นนำในตลาดหุ้นต่างๆ แต่ก็ต้องจับตาตัวเลขเงินเฟ้ออย่างที่บอกไว้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วค่ะมีการรายงานตัวเลขดัชนีผู้ผลิตนะคะหรือว่า พี พี ไอ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month คือเทียบเป็นรายเดือนนะคะ ทั้งที่คาดว่าจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าจับตากว่านะคะ ก็คือตัว พี พี ไอ นี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปนะคะถึง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year คือเทียบระหว่างเดือนสิงหาคมปีนี้กับสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ ซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ทีเดียวนะคะ รวมถึงการจับตาเดือนกันยายนนี้ก็คือการประชุมเฟด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กันยายนว่าจะส่งสัญญาณเรื่องของตัวเลขนะคะ ที่จะมีการลดวงเงิน คิว อี หรือระยะเวลาหรือไม่อย่างไรด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ